ออกไป ก็สวัสดีครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมารับชมนี่ Ford Ranger ติดหล่มกันอีกแล้วเช่นเคยจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะ โอ้โหนี่ครับปัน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 นี่รีโวปันนะ ลากนะติดหล่ม ค่อยๆค่อยๆไปไปไป มองไม่ค่อยได้เลยต้องลากยาวไปเลยนั่นเนี่ย โอ้โห พอแล้วจะล้าวอ่ะ โอเคนะมันพอแล้วนะมันจะลาวนะพุ่งลาวกันเลยเจียว ขึ้นง่ายมากนะนี่ ลากด้วยโซ่นะ ไม่รู้โซ่อะไรเหมือนกันนะ ซื้อมาตามร้านขายโซ่ทั่วไปนะ นี่ กันชนใหม่ลากใช้ได้เลยนะ ข้างหน้าไม่มีปาล์มนะ โอเคนะเดี๋ยวให้โชเฟอร์ เดินหน้าไปก่อนไหม ออกข้างนอกเลยใช่ไหม ที่ซ้ายก่อนให้มันพุ่งไปก่อนก็ได้ ก็สักช็อตนะมันขึ้นง่ายเกินนะในคลิปมันก็จะน้อยไปหน่อย นะเดี๋ยวให้ดู Ford Ranger ลาวนะลาวอิสลาวลาวเลยนะ น้ำทั้งนั้นเลย ก็ Ranger นะติดหล่มนะพอดีเราไปทำ แมคโครมาเพิ่งได้มานะแล้วเอาฟอร์ดมาขับโดยโชเฟอร์สาวอยู่แล้วเช่นเคยนะเลย โอ้โหโชว์แบบ hardcore กันเลยทีเดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ลีลาโชเฟอร์สาวนะ โคตรโหดเลยนะ โอเคคลิปนี้โคตรสั้นกันเลยทีเดียวเจียว นะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง gun gulf ลูกชาวสวนด้วย นี่เดี๋ยวตามหลังมานะ มาแบบนิ่มๆนะพอมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยวโดนด่าอีกนะต้องยกตามแล้วสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม